สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมานะครับ บอกเคล็ดลับนะครับในการดูนาฬิกา casio ทุกรุ่นนะครับที่เป็นรุ่นปัจจุบันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Baby G G-Shock ในการระบบดิจิตอลอนาล็อกนะครับ สามารถบอกได้เลยว่าเป็นของแท้หรือไม่ครับเรามาดูเรือนแรกครับ มาดูในส่วนของเครื่องก่อน F91 เรือนนี้เป็นของปลอมนะครับ Casio Baby G เรือนนี้เป็นของแท้ครับ เรือนต่อมาครับ Casio G-Shock ครับ เครื่องแบบนี้เป็นของปลอมครับ เรือนต่อมาครับ Casio G-Shock ครับ G-Shock นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นของปลอมครับ เรือนต่อมาครับ Casio นะครับ ระบบดิจิตอลนะครับ เรือนนี้ไม่มีเครื่องแล้ว แต่ว่าเป็นของแท้นะครับ เรือนต่อมาครับ Casio G-Shock ครับ เครื่องแบบนี้เป็นของปลอมครับ เรือนสุดท้ายครับที่ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนาฬิกา casio G-Shock นะครับ จะเป็นระบบดิจิตอลแล้วก็อนาล็อกนะครับ เรือนนี้หน้าจออาจจะเสียแล้วนะครับ จุดหลักนะครับสำหรับการดูนาฬิกา Casio รุ่นปัจจุบันนี้นะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ ให้มาดูที่น็อตขันฝาหลังนะครับ ถ้าเป็นปลายหัวตัดนะครับ เป็นของแท้นะครับ ถ้าคุณไม่เชื่อผมนะ คุณลองซื้อไขควงมาสักตัวเลยนะครับ แล้วคุณก็ขันน็อตฝาหลังออกมาดูสักตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นปลายหัวตัดเป็นของแท้ 100% ครับ แต่ถ้าเป็นปลายหัวแหลมเนี่ยนะครับ ผมก็มั่นใจ 100% เช่นเดียวกันนะครับว่ามันเป็นของปลอมครับ ยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าใครสงสัยหรือว่าไม่มั่นใจนะครับ ลองเปิดน็อตขันฝาหลังนะครับ เท่านั้นเองครับ ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปดูระบบ ไม่จำเป็นต้องไปดูรูปลักษณ์ภายนอก ไม่จำเป็นต้องไปเช็คฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับ จบที่ตรงนี้แค่จุดเดียวเท่านั้นครับ แท้ไม่แท้ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ